แสงแดดยามบ่าย สาดแสงไปยังท้องทะเล เป็นประกายระยิบระยับ นั่นหมายถึงการเริ่มต้นทำงานของชาวบ้านกลุ่มหนึ่งในจังหวัด satun สำหรับคนทั่วไปคงแปลกใจว่า ชาวบ้านเหล่านี้กำลังทำอะไรกัน แต่สำหรับคนที่ satun พวกเรารู้กันแล้วว่า ชาวบ้านเหล่านี้กำลังขุดหาหอย เมื่อช่วงเวลาน้ำเริ่มลดลง ในตอนบ่ายใกล้ๆช่วงเย็น ชาวบ้านจะนำอุปกรณ์ได้แก่ ตะแกรงร่อนหาหอย ถังใส่หอย แล้วทำการขุดหาหอยกันอย่างสนุกสนาน หอยที่ได้ก็จะมีหลากหลายชนิด แต่โดยส่วนมากจะเป็นหอยหวาน การขุดหาหอยนี้ต้องใช้ประสบการณ์เป็นอย่างมากในการดูน้ำขึ้นน้ำลง ตลอดจนช่วงเวลา เพื่อคาดคะเนว่าบริเวณใดจะมีหอยอุดมสมบูรณ์กว่ากัน นอกจากนี้บางพื้นที่ในการหาหอยจะเป็นบริเวณตามชายฝั่งที่มีน้ำแห้ง การปฏิบัติการขุดหาหอยก็จะเริ่มขึ้น แต่ลักษณะการใช้อุปกรณ์จะแตกต่างกัน โดยเป็นการขุดหาหอยตามผิวดิน การขุดหาหอยจึงเป็นอาชีพสำหรับผู้หญิงและเด็กในการหารายได้เข้าครอบครัวอีกทางหนึ่ง นี่แหละครับ หอยหวานมีลักษณะตัวคล้ายๆหอยลาย แต่เปลือกจะกลมและมนกว่า ตลอดจนเปลือกหนากว่า นอกจากการขุดหอยหวานแล้ว ชาวบ้านก็ยังมีการหาหอยอื่นๆอีก เช่น หอยเต็บ ซึ่งมีลักษณะเหมือนหอยนางรม แต่มีขนาดเล็กกว่า ซึ่งมักจะเก็บกันในช่วงน้ำลง หอยเต็บมักจะเกาะรวมตัวกันเป็นก้อนรอบหิน ซึ่งต้องใช้ตะขอหรือลิ่นกระเทาะเอาเนื้อออกมา นี่คือหอยขาไก่ เป็นหอยกาบขนาดใหญ่ มีสีดำ เติบโตบนโคลนพื้นทะเล มีขนาดตั้งแต่ ห้า นิ้วถึง สิบห้า นิ้ว โดยมีเปลือกด้านแหลมปักอยู่ที่พื้น นิยมกินกันเฉพาะบริเวณพังผืดหรือเอ็นหอยเท่านั้น ชาวบ้านมักจะออกหาหอยขาไก่กันในช่วงน้ำลดข้างแรม หนึ่งถึงห้า ค่ำ และนี่คืออีกวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ผูกพันกับธรรมชาติ ขอเชิญมาสัมผัสชีวิตธรรมชาติเหล่านี้ได้ ที่นี่ ที่จังหวัด satun